ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ สหายใหญ่บิ๊กอ้วน ปรี๊ดแตก แหกวงสื่อ เดอะอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย หรือสหายใหญ่ อดีตนักศึกษาที่เคยเข้าป่าจับปืนร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เพื่อโค่นล้มอำนาจรัฐไทยเมื่อในอดีต ซึ่งในวันนี้มีตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปกติจะสุขุมนุ่มลึก ถามอะไรตอบได้ทุกเรื่อง มีเหตุมีผลในแบบฉบับของผู้ที่เคยศึกษาเรียนรู้ทฤษฎีมาร์กซิสต์วัตถุนิยมวิภาควิธีมาแล้ว ตามแนวทางของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่เมื่อวันที่ 26 กันยายนวานนี้ปรากฏว่าหลุดชนิดที่สื่อพาดหัวข่าวว่าปรี๊ดแตก เพราะถูกผู้สื่อข่าวรุมถามเรื่องการติดตามตัวพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรี สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 จำเลย คดีตากใบมาดำเนินคดี สหายใหญ่ ซึ่งวันนี้ได้กลายมาเป็นบิ๊กอ้วน มีอำนาจควบคุมกองทัพไทย ในฐานะเสนาบดีกระทรวงกลาโหม และกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวแบบมีอารมณ์ว่า เรื่องนี้พูดหลายครั้งแล้ว เป็นเรื่องส่วนบุคคล ขณะนี้ไม่พบตัว อีกทั้งเป็นคดีที่เจ้าตัวต้องไปต่อสู้ เพื่อยืนยันถึงความเป็นธรรม ไม่ทราบว่าแต่ละคนไปที่ไหน ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของแต่ละคน ซึ่งเหมือนกับทุกคดีที่ผ่านมา หากจำเลยหนี หน้าที่เราก็ต้องตามหาตัวก็ทำได้แค่นั้น ผู้สื่อข่าวถามย้ำนายภูมิธรรม ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศ ทั้งทหารและตำรวจว่า พลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรี เป็นสสของพรรคเพื่อไทย จะไม่รู้ความเคลื่อนไหวของสสได้อย่างไร บิ๊กอ้วนแหวกลับมาด้วยเสียงดุอย่างมีอารมณ์ว่า แม้แต่เรื่องภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้อง เวลาเดินทางไปไหน เขาก็ไม่ได้บอกเรา แล้วเราจะไปทราบได้อย่างไร ความสัมพันธ์ไม่ได้ระบุว่าจะต้องทราบทั้งหมด ขอย้ำว่าเป็นเรื่องของบุคคลแต่ละคนต้องตัดสินใจของตัวเอง ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ขณะนี้รัฐบาลมีหลายเรื่องปัญหาน้ำท่วมหนักกว่า ฟังและเห็นอาการของสหายใหญ่หรือบิ๊กอ้วนแล้ว ถ้าพูดตามภาษาพระก็ต้องบอกว่า เป็นธรรมดาของสัตว์โลก เมื่อแบกของหนักไว้มากๆ ก็ย่อมเกินกำลังที่จะแบกรับไว้ได้ เช่นเดียวกับนายภูมิธรรม พอโดนถามจี้ใจที่เป็นเรื่องหนัก และหมดหนทางหรือจนปัญญาที่จะตอบของก็เลยขึ้น จนเกิดอารมณ์หลุดให้เห็น เมื่อครั้งที่นายภูมิธรรมเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน แม้จะต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเสมือนผู้จัดการรัฐบาล คอยแก้ปัญหาให้นายเศรษฐาพ่อค้าบ้านจัดสรรที่ถูกอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดก็ตาม แต่ก็ยังไม่หนักเท่ากับเป็นพี่เลี้ยงให้คุณหนูอุงอิง ลูกสาวไข่ในหินที่เป็น DNA ของนายใหญ่นายหญิงแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าคนนี้ เพราะระหว่างคุณหนูอุงอิงหรือมาดามแพรเมื่อเทียบกับนายเศรษฐาแล้ว นายเศรษฐานั้นลำพังตัวคนเดียวก็ยังพอเอาตัวรอดแบบนักมวยรูปร่างสูงยาวเข่าดี ตีกันเชียงหนีวิ่งวนรอบเวทีได้ พอระฆังหมดยกพี่เลี้ยงก็ให้น้ำนวดเฟ้นและช่วยวางแผนแก้เกมแล้วกลับขึ้นไปชกต่อบนเวที เรียกว่าพอประคองตัวจนชกครบยกได้ แต่สำหรับนายกรัฐมนตรีอย่างคุณหนูอุ๊งอิ๊งที่ทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรมาก่อน และไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะด้านกฎหมายและด้านเศรษฐศาสตร์ เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นธรรมดาที่พี่เลี้ยงอย่างสหายใหญ่ต้องเหนื่อยหนักเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าทวีคูณ เพราะเหมือนกับต้องจับคุณหนูเธอกระเตงเข้าสะเอวขึ้นไปชกบนเวทีแทนทุกยก เมื่อยืนระยะนานเข้าก็เลยออกอาการปรี๊ดแตก แต่ก็ยังดีที่ไม่ใช่อาการแต๋วแตก ถ้าจะว่าไปแล้วพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีไม่เพียงแต่เป็นแค่สสของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ปูมหลังของนักการทหารนักการเมืองผู้นี้ ภาษาเหนือเรียกว่าเป็นคนเมือง เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นเพื่อนของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณซึ่งในอดีตตอนที่ได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ในปี 2547 ก็เพราะทักษิณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นเป็นคนจัดให้ และวันที่เกิดกรณีตากใบ หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 อันเป็นเหตุให้คนไทยมุสลิมเสียชีวิตรวมทั้งหมด 85 ศพ โดยตายทั้งเป็นจากการขาดอากาศหายใจ ระหว่างควบคุมตัวบนรถบรรทุกทหาร 78 ศพ ทั้งทักษิณและพิสารก็อยู่ด้วยกันที่จังหวัดนราธิวาสและรับรู้เหตุการณ์ตลอด โดยข้อมูลนี้สามารถค้นข่าวย้อนหลังเมื่อ 20 ปีที่แล้วดูได้ สำหรับคดีตากใบนี้ศาลจังหวัดนราธิวาสได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา มีจำเลยทั้งหมด 7 คน คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี พลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชร อดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 พลตำรวจเอกวงกตมณีริน อดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกุล อดีตผู้กำกับสผอ.ตากใบ นายศิวะแสงมณี อดีตรองผู้อำนวยการการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ และอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายวิชมทองสง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้หลังจากศาลจังหวัดนราธิวาสประทับรับฟ้องจำเลยทั้ง 7 คนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ร่วมกันทำร้ายร่างกาย เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และหน่วงเหนี่ยวกักขัง เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย โดยญาติของผู้เสียชีวิตเป็นโจทยื่นฟ้องแล้วในวันที่ 13 กันยายน 67 ศาลจังหวัดนราธิวาสได้นัดจำเลยทั้ง 7 คนมาสอบคำให้การ แต่ปรากฏว่าจำเลยทั้งหมดไม่ได้มาตามนัด และไม่ได้แจ้งเหตุอันควรในการเลื่อนศาล ศาลจึงออกหมายจับจำเลย 6 คน ส่วนพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีที่เป็นหนึ่งใน 7 จำเลย ศาลไม่สามารถออกหมายจับหรือจับกุมตัวได้ เพราะในฐานะที่เป็นสสจึงได้รับความคุ้มกันหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ระหว่างสมัยการประชุมสภา แต่ศาลจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขออนุญาตจับกุมและมีหมายเรียก รวมทั้งขอให้จำเลยแถลงต่อสภาผู้แทนเพื่อสละความคุ้มครองและมาศาลในวันที่ 15 ตุลาคมเดือนหน้า บรรทัดนี้ต้องฝากเป็นการบ้านสำหรับสหายใหญ่ ผู้เคยผ่านสนามรบในป่าเขาร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์มาแล้ว และเป็นพี่เลี้ยงเสมือนจัดตั้งใหญ่ของคุณหนูนายกรัฐมนตรี ว่าเรื่องสตินั้นสำคัญ ต้องยึดไว้ให้มั่น ไม่ควรใช้จินตนาการจนทำให้เกิดอารมณ์ คืนเกิดอารมณ์ออกอาการหลุดบ่อยๆ ประเภทปรีแตกแหกวงสื่อ หลักที่คอยค้ำยันรัฐบาลจะกลายเป็นไม้หลักปักขี้เลนไปด้วย รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty